สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโรต์ทุกท่านนะครับ และสวัสดีคนที่เข้ามาติดตามชมคลิปนี้ด้วยนะครับ สำหรับคนโสดชีวิตจะเป็นอย่างไรต่อไป หัวข้อของวันนี้นะครับ คนโสด อ่า คลิปนี้เป็นของคนโสดนะ คนไม่โสดก็ดูได้นะครับ เราไปดูความหมายของไพ่กันนะ สำหรับคนโสดชีวิตจะเป็นอย่างไรต่อไป อ่า ราชินีเหรียญ ยังคงนั่งมอง <laughs> นั่งมองดูสิ่งที่มันผ่านไปแล้ว หรือสิ่งที่อยู่ในมือ มองหาสิ่งดีๆ มองหาอะไรสักอย่างหนึ่ง จากเดิม ราชินีเหรียญคุณมีภาวะความกังวล สำหรับคนโสดนะ ชีวิตตอนชีวิตที่ผ่านมา มันมีเรื่องของความกังวลใจ คนโสด กังวลในเรื่องใดล่ะ ก็เรื่องของความรักไง เหรียญที่อยู่ในมือในเรื่องคือเรื่องของความรักความรู้สึกพิเศษ ความ ความรู้สึกคือสิ่งดีๆอะไร คุณกำลังถวิลหา กำลังโหยหา กำลังนั่งมอง เมื่อไหร่ฉันจะได้ แต่ทั้งๆที่มันอยู่ในมือของเราแล้วนะ เราถือไว้อยู่ในมือ แต่ความโสด การที่ต้องอยู่คนเดียว กลับกลายว่ามองเห็นถึง คุณค่า ราชินีเหรียญมันเป็นเรื่องของความกังวลนะ กังวลในเรื่องอื่นๆ ใน ในเรื่องของสิ่งต่างๆ กังวลเรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ในความกังวลเนี้ย คือมัน มันคือเราสิ่งดีๆมันก็มีอยู่ในมือนะแล้วไง แต่เรากังวลในสิ่งที่มัน ไม่มีอยู่ในมือ เข้าใจไหม คุณอาจจะมีชีวิตอิสระ มีการงาน มีเงิน มีสิ่งดีๆแล้วอยู่ในมือ แต่คุณก็กำลังคิดถึงสิ่งที่คุณไม่มีอยู่ในมือด้วยเช่นกัน นั่นคือความรัก ใครสักคนหนึ่งใช่ไหมเอ่ย นะ สิ่งที่คุณคิดกำลังกังวลถึงใครสักคนที่กำลัง ที่กำลังหากำลังรอ นะ จากเดิมสิ่งที่ผ่านมาแล้ว คุณกังวลใจ นั่งรอใครบางคนในปัจจุบัน มันมีการ เหมือนคุณก็กำลังพบเจอใครสักคน แต่คุณก็ไม่แน่ใจว่าใช่เขาคนนั้นไหม หกไม้ หกไม้คือความสำเร็จ คือการงานตอนเนี้ย การงานการเงินคุณค่อนข้างดีแล้ว แต่สิ่งที่ขาดอยู่อย่างเดียวคือขาดใครสักคนที่จะมาเคียงคู่อยู่กับคุณ นะ ราชินีเหรียญ กังวลใจ หกไม้ คือการมองหาใครสักคน เพราะฉะนั้นสำหรับคนโสดชีวิตจะเป็นอย่างไรต่อไป อ่า มันเป็นการโหยหา หาใครสักคนหนึ่ง อ่า ห้าไม้ ต้องมีใครอีกหลายๆคนเข้ามาในชีวิตคุณ ให้คุณได้ทำความรู้จัก ห้าไม้มีหลายคนเลยนะ เข้าแทบจะมาแย่งคุณเลยละ เพราะฉะนั้น สำหรับคนโสด ชีวิตจะเป็นอย่างไรต่อไป โอเคแหละ ฟังดีๆนะ คนโสดนะ นับต่อจากนี้ไป คุณน่ะ พัฒนาตัวเอง ให้เหมือนกับ คนที่ขี่ม้า คนที่มีความสำเร็จ คุณเป็นหนึ่งในคนที่มีความสำเร็จ หลายๆด้าน นะ หกไม้เท้า วิกตอรี่ ชัยชนะ สิ่งต่างๆคุณ มีพร้อมทุกอย่าง เอางี้ดีกว่า คุณถ้าเมื่อไหร่ถ้าคุณมีพร้อมทุกอย่างแล้ว ไม่ต้องห่วงครับ ห้าไม้ เหล่า บรรดา ใครๆเขาก็จะให้ความสนใจตัวคุณแทบจะแย่งชิงกันเลยทีเดียว ทะเลาะตบตีเพื่อแย่งคุณเลยนะ อ่า สิ่งที่คุณจะต้องทำอย่างไรต่อไปนี่คือ ง่ายๆมากเป็นพื้นฐานในชีวิตเลย ทำตัวให้เราดี รักตัวเอง อย่าไปกังวลถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง อย่ากังวลในสิ่งที่ยังไม่ถึง ทำตัวเองให้มีความสุข ทำตัวเองให้ประสบความสำเร็จ แล้วเดี๋ยวจะ มีเข้ามาเอง ทีนี้แหละ คุณจะเลือกหรือไม่เลือกมันเป็นสิทธิของคุณแล้ว อ่า แต่ถ้าตอนนี้ยังไม่มีใครนั่นถึงวาระโอกาสเวลา มันยังมาไม่ถึง อดทนรอคอยอีกนิดหนึ่ง นะ อดทนรอคอยนิดหนึ่ง ตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาของการสร้างตัวสร้างฐานะ อ่า ทำตัวให้หล่อๆ ทำตัวให้สวยๆ เดี๋ยวถึงเวลาเนี่ยไม่เกินไม่เกินอึดใจ จะมีหลายๆคนได้มองเห็นคุณค่าในตัวคุณแล้วเขาแทบจะ มีมาให้เลือกอ่ะ เออ มีคุณจะมีมาให้เลือกเลยเรื่องของคู่รักคู่กอง ชอบไม่ชอบว่ากันอีกเรื่อง อยากจะอยู่คนเดียวอยู่เป็นโสดก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่ง นะครับ สำหรับคนโสด จะเป็นอย่างไรต่อไปไม่ต้องห่วงคน ตอนนี้คุณโสดแค่เพียงชั่วคราว โสดแค่เพียงชั่วคราวเท่านั้น เดี๋ยวจะมีคนมาจีบคุณ เตรียมตัวรอไว้เลยครับ เตรียมตัวรอไว้ได้เลย มีคนเข้ามาคุยเข้ามาหาคุณแน่นอน นะ ถามต่อว่า บรรดา บรรดาคนที่เข้ามาเนี่ย เขาจะเข้ามา แบบไหนเข้ามาอย่างไร เข้ามาแบบไหนเข้ามาอย่างไร เรามีคำตอบ ไพ่ทาโร่มีคำตอบ โอเค มาจากการท่องเที่ยว มาจากการท่องเที่ยว มาจากการที่คุณไปปฏิสัมพันธ์กับคนนู้นคนนี้ ด้วยความที่คุณอัธยาศัยดีเป็นคนสนุกสนาน เดี๋ยวจะมีเข้ามาให้เลือกเจ็ดถ้วย เออ มันจะมีลักษณะเหมือนคุณออกไปท่องเที่ยวออกไปทริป ออกไปทำกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งแล้ว เดี๋ยวมันก็จะมีเริ่มมีเข้ามา อ่า เพราะคุณโสดอยู่แล้วนี่ คุณมีอิสระในเรื่องของเวลา มีเวลาเต็มที่ เพราะฉะนั้นอาจจะไปลงทะเบียนเรียน ไปลงคอร์ส ไปเที่ยว ไปลงกลุ่มต่างๆ ไปเข้าคลับ ไปเป็นสมาชิกที่นู่นที่นี่ที่นั่น อ่า แล้วคุณก็จะมีโอกาสได้เจอ เพราะนั้นเขาจะเข้ามาจากการที่คุณไปมีปฏิสัมพันธ์ในกิจกรรมต่างๆ ไปกิจกรรมไหนก็เจอคนนั้น ไปกิจกรรมไหนก็จะเจอคนนี้ อะไรประมาณนี้เป็นต้น นะครับ โอเค แต่ไม่ต้องห่วงมีมาให้เลือกแน่นอน ชีวิตหลังจากนี้ไปคุณไม่ต้องห่วง มีเข้ามาให้แน่นอน ไม่ต้องกังวล ราชินีเหรียญไม่ต้องกังวลเลย รักษาสิ่งที่อยู่ สิ่งดีๆที่อยู่ในมือไว้ อ่า หกไม้ หกไม้ความสำเร็จชัยชนะ หน้าที่การงานทุกอย่างทุกอย่าง มันเพอร์เฟกต์มันพร้อมแล้วเมื่อ ถึงจุดหนึ่ง เมื่อความพร้อมแล้ว บุญกุศลหนุนนำเจอแน่นอน หลายคนด้วย นะฮะ ทีนี้เราเลือกกันไม่ถูกเลย <laughs> โอเคนะครับ สำหรับคนโสดนะ วางตัว วางตัว วางตัวดีๆ วางตัวให้ดูสวยๆ ให้ดูหล่อๆนะครับ แล้วก็จะเป็นที่สนใจเอง ตอนแค่ช่วงนี้แหละ เป็นโสดก็แค่ช่วงนี้แหละ ใคร ใครไม่เคยโสดมาก่อนแล้วช่วงนี้มาโสด มันก็โสดเฉพาะช่วงนี้แหละ อ่า ชีวิตจะเป็นอย่างไรต่อไปเราเห็นได้เลยว่ามีคนจะมีคนเข้ามาคุยด้วยนะครับ เข้ามาคุยด้วยหลายคนแหละ อ่า เพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสเลือกได้เต็มที่นะครับ โอเค จบแล้วนะ ไม่ว่าใครจะเข้ามาในชีวิต คุณจะเลือกเป็นโสด หรือจะเลือกไม่เป็นโสด มันเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดของคุณ จนจงรักตัวเอง เคารพตัวเอง มั่นใจในตัวเอง สิ่งต่างๆ สิ่งดีๆ เกิดขึ้นได้ ขอให้เรามี กำลังใจ มีความเข้มแข็ง เข้มแข็ง มีเมตตา มีกรุณา สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้คุณพบเจอกับความสุขในชีวิตนะครับ จบแล้วนะ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูก อ่านไพ่ไม่เป็น เปิดไพ่ไม่ได้ หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ